สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ DP ประดับยนต์นะคะ เหมือนจะไปเล่นรถไฟเหาะไม่ใช่นะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ค้าจะพาไปอัปเดต Receiver นะคะ ของเจ้าตัว Pioneer กันนะคะ ท่านใดที่ใช้อยู่นะคะ Pioneer SPH T20BT หรือ Tab 8 ที่จอแยกออกจากเครื่องเล่นนั่นเองนะคะ เราว้าวกันมาแล้วในการคลิปของการใช้งานทีนี้เรามาอัปเดตนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงขึ้นนะคะ สามารถเพิ่มสมุดโทรศัพท์ให้เห็นได้ สามารถดูประวัติการโทรได้นี่เราจะมีการอัปเดตอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกในส่วนของจอนะคะ ในส่วนของจออัปเดตผ่าน Play Store นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลงให้ดูนะคะว่าอัปเดตยังไงนะคะในส่วนที่2นะคะเราต้องอัปเดตของเครื่องเล่นนะคะ ของเครื่องเล่นเราจะอัปเองเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะคะ จากเว็บไซต์ Pioneer Thailand นะคะ นั่นท่านใดที่เก่งคอมนะคะ ใช้คอมอยู่เป็นประจำดาวน์โหลดได้เลยนะคะทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไปเลยค่ะ แม่ค้าจะพาไปดาวน์โหลดก่อนเลยว่าเข้ายังไงดาวน์โหลดยังไงเอา ไฟล์อะไรออกมานะคะ เดี๋ยวตามด้วยวิธีทำไปดูกันเลยค่ะ เราจะต้องอัปเดตของจอก่อนนะคะ การอัปเดตของจอนะคะ ด้วยตัวเองง่ายๆ ท่านไปที่ Play Store นะคะ ท่านไปที่ Play Store นะคะ ไปที่ Play Store เสร็จแล้วหน้าแรกของท่านจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนาะ นะคะ ท่านกด 3 ขีดค่ะ แอปและเกมของฉันนะคะ เราก็หมุนหาหน่อยนะคะแต่เพื่อให้เขาหาตัวอัปเดตนะคะ เราจะไปเจอ นี่เห็นไหมคะ Pioneer Smart Sync เห็นไหม หน้าตาแบบนี้มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าก็ทำการกดอัปเดตแบบนี้เหมือนที่เราอัปเดตแอปทั่วไปนะคะ อัปเดตผ่าน Play Store เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้แม่ค้าอัปไปแล้วนะคะ ก็จะให้ไปดูนะคะ มันย้อนแสงขออภัยภาพไม่นิ่งก็ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรพอดีลูกค้ามาอัพแล้วก็อยากจะเก็บคลิปไว้ให้ดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราไปดูกันนะคะ ที่ข้อมูลระบบกัน นะคะ จากของเดิมนะคะที่เราเป็นเวอร์ชั่น 8.07 เนี่ย เจ้าตัวใหม่พวกนี้มันจะไม่มีขึ้นมานะคะเราไปดูนะคะ เมื่ออัปเดตข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเวอร์ชันของแท็บเล็ตต้องเป็น 12.0 ค่ะ 1.2.0 ไม่ใช่ 12 นะคะ 1.2.0 นะคะ เมื่ออัปเดตเจ้าตัวจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการไปอัปเดตในส่วนของ receiver ของเครื่องนะคะ ท่านเอามาแต่ใดนะคะ ก็เราก็จะใช้ USB เปล่าๆที่เป็น FAT 32 FAT 16 อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือ USB ว่างๆนั่นแหละนะคะ เอาไปเสียบในคอมแล้วดาวน์โหลดมานะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มการดาวน์โหลดกันนะคะ เราก็จะใช้เจ้านี่นะคะ FAT 16 FAT 32 มันคือ USB นั่นเองนะคะ USB เปล่าๆที่ไม่มีข้อมูลนะคะ เสียบลงไปในคอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ท่านเข้าไปในหน้าของPioneer Thailand นะคะ พอมาได้หน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเข้าไปที่การสนับสนุนคลิกไปทีนึงก็ได้นะคะ แตะไปทีนึงนะคะ แล้วเลื่อนไปทางดาวน์โหลดเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะเฟิร์มแวร์แตะเข้าไป1ครั้งค่ะ พอ search เข้าไป1ครั้งปุ๊บนะคะ เราเลื่อนหา SPH-T20BT เวอร์ชัน8.13 นี่อันแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่อันแรกเลยอันนี้เลยนะคะ เมื่อเราเห็นแล้วเราทำการกดดาวน์โหลดค่ะ เราดาวน์โหลดมาทั้งก้อนเลยนะคะ ชื่ออ่านให้จบนะคะ จบเสร็จนะคะ ก็ทำการ accept download นะคะดาวน์โหลดไปอยู่ไหน นี่นะคะ ก็มาแล้ว ดาวน์โหลดมาเป็น zip นะคะ เราก็ไปเปิดขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เปิดขึ้นมาจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกนะคะ dot นามสกุล .scd นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีอยู่แค่นามสกุลเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แถบน้ำเงินนี่นะคะ แล้วทำการ Copy ค่ะ ทำการ Copy ไฟล์ตัวนี้นะคะ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปวางในไหน ก็วางในแฟลชไดรฟ์ของเรานั่นแหละค่ะ ของแม่ค้าก็เป็นแฟลชไดรฟ์ตัว L นะคะ แม่ค้าก็วางลงไป ตึ้ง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  นะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะทำได้ด้วยตัวเอง เสร็จแล้วถอด USB ออกมาแบบนี้ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปจัดการที่รถต่อนะคะ ไปเสียบช่อง USB ของที่รถ ไปทำกันเลยค่ะ เมื่อเราได้ USB มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเสียบเข้ากับช่อง USB แบบนี้นะคะ มาที่เครื่องแบบนี้ แล้วเราก็ทำการปิด Sound Off ก่อนนะคะ ปิดการทำงานของเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นก็สไลด์ขึ้นมาค่ะ ไปที่ Smart Sync ค่ะ Smart Sync นะคะ การที่เข้า Smart Sync เราเช็คง่ายๆนะคะ ถ้าเราปิดการใช้งานนะคะ เสียงต่างๆจะขึ้นสีเทาหมดนะคะ จะต้องไม่ขึ้นสีขาวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวอัพไม่ได้นะคะ เราแตะไปที่ตั้งค่าระบบนะคะ การตั้งค่าเริ่มต้นนะ อัปเดตซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์เสริมนะคะ แล้วเราก็ทำการกดตกลงนะคะ เขาก็จะทำการเชื่อมต่อโดยไฟก็จะกระพริบเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ไฟจะกระพริบแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมข้อมูลว่างั้นในขณะนี้ลูกค้าห้ามปิดเครื่อง ห้ามชักปลั๊กเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการสูญเสียของข้อมูล พอสีส้มเสร็จสีแดงกระพริบต่อนะคะ เป็นการทำการ ลงอัปเดตเฟิร์มแวร์นั่นเอง ระยะเวลานี้เราจะใช้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าใจเย็นๆ รอนิดนึง ท่านใดที่แบตเตอรี่ไม่เพียงพอให้ท่านสตาร์ทรถไว้นะคะ ให้ท่านสตาร์ทรถไว้เพื่อป้องกันการสูญเสียของไฟล์ที่เราอัปเดตอยู่นะคะ แล้วเราก็ทำการรอค่ะ เรียบร้อยนะคะ อัปเดตข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ก็ขึ้นไฟสีขาวนะคะ ขึ้นสถานะเดิมท่านใดที่เปลี่ยนเป็นไฟเขียวไฟม่วงก็ นะคะมันจะกลายเป็นไฟสีขาวพอเริ่มต้นเครื่องใหม่เมื่อรีสตาร์ทเครื่องมาใหม่เราทำการจับคู่บลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ จับคู่บลูทูธมือถือให้เสร็จสรรพนะคะ เห็นไหมคะสิ่งที่เราได้เพิ่มมานะคะ รูปใหม่นะคะ ประวัติการโทรจะขึ้นมาไหนขอดูประวัติการโทรเห็นไหมคะ เมนูนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าพี่เขาเคยโทรหาใครบ้าง โทรหากิ๊กเมียตีหัวแตก
อืม ไม่มี
นะคะเราไปดูเวอร์ชั่นค่ะทีนี้นะคะ จอเป็น 1.2.0 เห็นไหมคะ ขอเอียงมือถือนิดนึงนะคะ กดลงนะคะ เห็นไหมเวอร์ชั่นของเจ้าตัวเครื่องเมื่อกี้ที่เราอัปเดต receiver ของเครื่องไปแล้วนะคะ เครื่องจาก 8.07 เป็น 8.13 นะคะ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของทาง Pioneer แล้วนะคะ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะ กับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ค้าขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ